สวัสดียามบ่ายนะคะ จะค่ำแล้วหนูนาเอาอาหารบ้างมาให้น้องๆน้าดำมาลูกน้าดำเป็นอะไรเก็บขาลูกมา อุ้ยแม่ดำ แม่ดำกับลูกๆกินขนมลูกมากินขนม มากินข้าว กินกินน้าดำเป็นอะไรลูกมามามาคนเก่งของแม่เลยเร็ว โอ้ยน้าดำเจ็บขาลูก โอ้ดำเสียสละให้ลูกเหรอลูกให้ลูกกินเหรอ แม่ก็แบ่งพี่ๆที่อยู่ริมเลฝั่งโน้นไป2 ทัพพี เนาะสวัสดียามบ่ายนะคะพี่น้องค่ะเอาไข่เจียวข้าวไข่เจียวมาให้น้องๆอุ้ยดำแม่ขอโทษ ดำไม่กินเหรอลูก ไม่ไปกับหนุ่มๆแล้วเหรอดำอยู่กับลูกๆแล้วเหรอลูก คนเก่ง โอ้หมาเก่งหมาเก่งดำเนี่ยหมาเก่งอุ้ย หมาเก่งเหรอลูก มาอยู่กับลูกแล้วเหรอ อยู่กับลูกนะน้องดำนะแม่รักนะ ไปติดหนุ่มๆมาตั้งหลายวันข้าวปลาไม่กิน นี่ก็ให้ลูกๆกินข้าวนะคะตัวเองไม่กินเนาะ ดำ ดำแม่กอดหน่อยเร็ว ดำแม่กอดหน่อยลูกอุ้ยคนเก่งของแม่แม่กอดหน่อย เอ้าไม่ให้กอดเหรอ ดำ เลี้ยงลูกนะคนเก่งนะ ไอ้หน้าดำเจ็บขาแล้วลูก เจ็บขาซ้าย หน้าดำไปทำอะไรมาเจ็บขาลูกขอให้หายนะ แดงน้อยก็ขนยาวแล้ว อ่ะกินกินกินเดี๋ยวแม่เอามาให้อีกแม่แบ่งพี่ๆเข้าไป เดี๋ยวแม่เอาอาหารว่างมาให้อีกนะอุ้ยโตกันแล้วลูกๆของแม่หนูนา หัวเพ หัวเพตัวพี่หนุ่มเร็วแดงน้อยอุ้ยนี่ครั้งแรกที่ได้จับแดงน้อย หน้าดำขอให้หายเจ็บขาเด้อ ดำน้อยก็ใกล้จะเท่าแม่แล้วหัวเพนมเปรี้ยว นมเปรี้ยวสอง แดงน้อย หัวแผลก็หัวไม่แผลแล้วนะคะผมขึ้นแล้ว ขนขึ้นแล้วโอ้ไม่อิ่มเลยเหรอลูก กินไม่อิ่มเลยเพราะว่ามันหมดแล้วเนาะ บักนาลำนี่ บักนาลำเก็บขานี่ กินน้ำลูกลากินน้ำ เอาให้ลูกกินลูกให้ลูกกินแม่เอามาเท่านี้เดี๋ยวแม่เอามาไหม ถ้าแม่บ่แบ่งข้าเจ้ามันก็สิหลายเนาะ อุ้ยบักหัวแผล เศร้าหัวแผลแล้วอีน้ำเปรี้ยวนี่ก็เก่งขนาดนี้น้ำเปรี้ยวนี่อีน้ำเปรี้ยวซองนี่บักหลาบักหลาเศร้าเก็บขาเด้อลูกเด้อ โอ้ยเก็บขาเขาเยอะเขาเยอะเยอะ มาเยี่ยมน้องดำนะเอาเยี่ยมไอ้หน้าดำนะคะหน้าดำเจ็บขาเมื่อเช้า อุ้ย ขาเป็นอะไรเนาะลูกโดนกัดหรือเปล่าเนาะ โดนเขากัดหรือเปล่า ไม่อิ่ม โอ้ยเลียใหญ่เลย เขาก็นอนอยู่ตรงทุ่งหญ้าตรงนี้นะคะแม่ดำพานอนอยู่ตรงทุ่งหญ้า โอเคนะคนเก่งของแม่นะ ตรงโน้นมันก็ใกล้คนเกินไปเนาะ ต้นสนตรงนั้นนะคะที่หนูนาเคยให้ข้าวเขาตรงนี้ก็เคยให้นะคะ ตรงนี้จะเหมาะที่สุดที่น้องๆจะ มากินข้าว ตรงนี้ก็เป็นจุดนัดพบเหมือนกัน เดี๋ยวแม่เอาน้ำไปให้ มาเยี่ยมหน้าดำหน้าดำเจ็บขา กล่าอีเมไม่ชูกล่าอีเมไม่ ผู้หายเลยนี่ รูปร่างคือผู้หายดีปะ โอ้ยบอกรูปร่างอีเมนี่แม่น่ากวนขนาดเลย มาอีหนังก็น่าหักแต่วะ มาอีหนังก็น่ากวนแต่วะ บอกรูปร่างอีเมนี่ไม่ตู้มันเจ็บขาลูกเจ็บขาไม่ต้องลุก ไป นอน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 ลุกนอนไปไปนอนไป เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยไปอิ่ม <laughs> ขนขึ้นนะลูกเด้อขนอยู่ไรนี่โดนกัดนี่ ถือกัดสองแผลบักใหญ่ แซ่บ เฮ้ยขั้นเขียวมา ขั้นเขียวมาบักนาดำ เดี๋ยวแม่เอามาให้ใหม่นะแดงน้อยนะหมดแล้วลูกหมดแล้ว นุ่นหัวแผล หัวแผลก็น่ารักเพราะหัวแผล ดำไปดำกับนมเปรี้ยวไปเหี่ยวแล้วในป่า น้องดำดูลูกนะ นี่ตะวันก็กำลังจะตกดินนะคะ หนูนาก็แวบมาชม <laughs> หนูนาก็แวบมาดูน้องๆนะคะ ว่าอยู่กันยังไงเนาะเพราะว่าหากเป็นกลางคืนแล้วหนูนาก็คงมาดูยากนะคะ มาดูน้องๆยาก ไหนจะทำงาน ไหนจะ มืดนะคะตรงนี้จะมืดนะคะตรงที่ยืนอยู่ จะมืด แต่ว่าเรียกน้องๆไปตรงที่สว่างได้นะคะ ก็คือสามารถเรียกน้องๆไปหาตรงลานตรงนั้นได้ ก็โอเคนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่รับชมในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หนูนานะคะ ก็เลี้ยงน้องหมานะคะ น้องดำเขาน่ารักนะคะก็เลยช่วยเขาเลี้ยงลูก <laughs> ดำน่ารักมากเขาไม่มีบ้านอยู่เขาไม่มีเจ้าของนะคะ ก็เลยต้องเลี้ยง โอ้ยบักลาบ่อิ่มบ่ลูกพ่อ โอ้ยบ่อิ่มเดี๋ยวอีแม่ไปเอาขนมมาให้เด้อสันเด้อ หาอยู่นี่เด้อเดี๋ยวอีแม่เล่นไปเอาขนมมาให้เด้อ ลาบ่อิ่มบ่ เย้จะไปเอาอาหารเม็ดมาให้ดีกว่าเนาะ อ่ะกินแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยกัน หลายๆตัวนะคะ สมาชิกครบ สมบูรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ